สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ใบกล้วยของเราทำไม เป็นอย่างนี้ครับผมนี่ครับ มีรูนะครับ ต้องมีอะไรสักอย่างครับเพื่อนๆ เราลองสังเกตดูนะครับ ใบของเขาครับผมนี่ครับ เชื้อราขึ้นครับผม เชื้อรากินใบนะครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ เราต้องตัดทิ้งออกไปทันทีเลยนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาตัดทิ้งก่อนครับผมนี่ครับ นี่นะครับ เชื้อรากินใบครับผมนี่ครับ นี่ครับผม มันสังเกตนะครับเพื่อนๆ หน้านี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยครับผม ช่วงหน้าฝนนี่ เชื้อราเขาก็จะ ชอบกินใบกล้วยนะครับ เราต้อง ตัดทิ้งมันตัวตาแล้วก็ กำจัดเพื่อที่จะไม่ให้ลุกลามไปหาใบอื่นนะครับเพื่อนๆ นี่ครับผม เจออีกใบแล้วครับนี่ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเราก็นี่ครับผมเป็นตัวเล็กๆนะครับ เชื้อรา กินใบกล้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดทิ้งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาตัด ทิ้งครับผม นี่ครับ เยอะมากเลยครับนี่ครับ สองใบแล้วครับ สองใบแล้วที่เจอครับผม ไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะมีหรือเปล่าครับเพื่อน เดี๋ยวเราต้องดูครับผม ด้านล่างว่ามีไหมครับ นี่ครับ ดูว่ามีหรือเปล่าครับ ตรงนี้เหมือนว่าจะเริ่มมีแล้วครับเพื่อนตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราต้องดูด้านล่างด้วยครับ นี่ครับมีหรือเปล่า เหมือนจะมีนะครับเพื่อนๆนี่ครับผม นี่ครับ เริ่มมีมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะตัดทิ้งนะครับเพื่อน นี่ครับผม เชื้อรากินใบนะครับ ดูว่าจะมีอีกไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา วางไว้ก่อนครับผม มีอีกไหมครับต้องสังเกตดูดีๆนะครับเพื่อนๆเผื่อว่าบางทีก็จะ ยังเป็นตัวเล็กๆอยู่นะครับ นี่ครับผม ด้านล่างของใบนะครับมามีหรือเปล่า นี่ผมมีไหม ถ้าเจอก็ เราต้องกำจัดตัดทิ้งทันทีครับผม นี่ครับ วันนี้เราก็มาดูนะครับ เพื่อนๆมาดู เชื้อรากินใบกล้วยนะครับ แล้วเราก็ต้อง ตัดทิ้งทันทีครับผม อย่าไปเสียดายครับผมเพื่อนๆเพราะว่า ต้นกล้วยของเรานะครับ อีกไม่นานครับผม เขาก็จะมีใบขึ้นมาใหม่ครับผมนี่ครับ เพราะว่าเขาจะถอดใบใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆครับผม ตัดทิ้งไปเลยครับไม่ต้องเสียดายครับผม เพราะว่าการที่ เชื้อรานะครับ ลุกลาม ขึ้นมากินใบกล้วยของเรานะครับจะทำให้ ลำต้นของเขา ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรครับผม นี่ครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมา ดูเชื้อรากินใบกล้วยหอมทองของเราครับผม แล้วเราก็ต้องกำจัดนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ